ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มันหยดมันน่าจะโอลิงปะ
เดี๋ยวจะถอดดูก่อนครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนวาล์วนี้ด้วย
อ๋อนี่เพิ่งมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งจะมา
นึกว่าไม่มาถามม้าอยู่ว่าเช้ามาปะ stop valve วันนี้ปิดไม่ได้นะป้าบอกเขาใช่ปะ
บอกนะครับนี่เตรียมมาเปลี่ยนแล้วนี่ครับ
วันนั้นน่ะป้าเขาลองปิดแล้ว
มันเสียแล้วครับเนี่ยผมดูแล้ว
น้ำพุ่งเต็มอันนี้เลยนะ
เออ
<laughs> แล้วเดี๋ยวช่างจะทำยังไงอ่ะ
จะเปลี่ยน stop valve สองตัวนี้ก่อนครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ตัวนู้นเนาะ
แล้ว แล้วก็จะดูตัวก๊อกตรงนี้ให้กระบวนเนี้ยที่มันหยดอยู่
เห็นแล้วเนาะน่าจะเป็นเส้นใน
ครับผม ครับ
แล้วก็ห้องนุกอะมันจะมี stop valve ที่เสียเป็นอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยคือ
ได้ครับ
ทุกวันเนี้ย stop valve มันไม่ได้ใช้เขาไม่ได้เปลี่ยน
ครับ
แต่ตอนนั้นนะพี่แขกเขาไม่ยอมเปลี่ยนให้น้ำอะมันจะหยด
ครับ
คือน้ำไม่ได้หยดแต่ใช้ไปเรื่อยๆอะพื้นข้างล่างมันจะดำตลอดเวลา
อ๋อ
ดำจากไอ้ตะกันตรง stop valve นี่แหละ
ครับ
เอออยากจะให้ช่างไปเปลี่ยนมีอีกไหม stop valve
มาสองตัวครับ
โหไม่ชอบของมาน้อยเรื่อยเลย นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งไปเอาแป๊บเดียวครับ
เอาดีๆมีไหมหรือนี่ดีแล้ว
อันนี้ดีสุดแล้วเป็นตะเลดทั้งตัวครับ
เออเอาเอาดีหน่อย
แต่แต่ถ้าจะเอาดีกว่านี้ก็มีนะ
ประมาณตัวเขาเลย
ตัวหนึ่งประมาณไม่ก็ไม่แพงครับ
สามร้อย
ประมาณสามร้อยหรือสี่ร้อยประมาณนี้
แล้วอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็ประมาณเนี้ย
อ๋ออันอันนี้คือดีเพราะว่า
เป็นเลดทั้งตัวครับไม่มีข้อสนิม
อ๋อเอาเอายังไงก็ได้เอาที่มันใช้ได้ข้างบนก็เป็นน้ำร้อนน้ำเย็น
ครับผม ครับ
คือ
ครับ
สองเส้นแต่ไม่มีน้ำร้อน
ครับ
อ่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ก๊อกข้างล่างนี้ด้วยเปลี่ยนไปเลย
ไปดูครับ
แต่ไปดู
เออว่าตัวไหน
ผมเพิ่งใส่เข้าไปเองอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ท่อตัวเนี้ย
ครับ
เปลี่ยนไอ้ตัวก๊อกตัวนี้ เฮ้ยใส่ให้มันครบครบเครื่องหน่อยนะ
ได้ครับ
เออ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ มันมี เออพยายามอย่าให้มันเลอะ แต่มันเน่าไม่เป็นไรหรอก เออ พวกไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะใส่ใส่ให้มันครบเนาะ
ครับ
มีโอริงมีปลักเกนอะไรก็ใส่ให้มัน
ครับได้ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนนี่ครับ เปลี่ยนก๊อกใต้อ่างล้างล้างจานครับ แล้วก็ เราจะเปลี่ยนจากเหล็กเป็น พี วี ซี ครับ มันเข้าสนิมครับ นี่ครับ
แต่เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนท่อก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเอากระมังอีกบอกนะ
ครับผม
ที่ลงหมดกันไป เอาอะไร
ครีม นี่ชาร์จไว้
เดี๋ยวต้อง พันเกียร์แล้วจ้ะ
อืม เดี๋ยวจะเพิ่งพันเดี๋ยวเอาไว้ลองเกียร์ก่อน เทียบดูก่อน
อ๋อ มันสวมเข้าอยู่กับ พี วี ซี
เนี่ยดูสนิมเต็มเลย นี่ผมแค่ออกให้นะเมื่อวานนี่ไม่มีรูเลยนะ
โอ้โห
ฮะ ครึ่งหนึ่ง
อ่าลูกอยู่นี่เหรอ
อืม
เนี่ยขับไป วิภา เบโต
เดี๋ยวรอข้างน้ำเสร็จก่อน เราเช็คไปทาง บี เอ็ม ยังเอ็ม เราเช็คไปทาง บี เอ็ม ยังว่า เอาเหรอ
อันนี้ใช้อะไรใช้อะไร
ใช่ต้องหาอะไร
มีอยู่วะไอ้ตัวตอกอ่ะ
เออมาดูดิตัวเล็กๆมีป่ะ
อันนี้พี่เทียบนะ
อืมเดี๋ยวเอาตัวใหญ่มานะเอาตัวเล็กมานะ
เอาประมาณ มีอยู่นะเนี่ย
หาอะไรมาลองด้วยนะต่ออะไม้หรืออะไรก็ได้
ตอกแค่นี้ใช่ไหม
ไป ห้องน้ำ
ลองเปิดน้ำเทปป่ะ
เอาทีเดียวไหมครับเอาห้องทีเดียว
อ๋อ อ๋อเออมันยังไม่มีน้ำลืมไป
ห้องครัวนะ ครับ